เป็นผู้ให้
ครับ
ให้ทานสองเป็นผู้รักษาศีลรักษาศีลห้าของพวกโยม
ครับ
สาม ฝึกกรรมฐาน ฝึกสมาธิพุทโธวันละครั้งสองครั้งและโยมจะได้ปัญญาแจ้งเพราะนั้นทำเมื่อดับตราบใดที่โยมยังตามหาพุทโธไม่เจอโยมจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เรื่องพลังจิตนะ
ครับ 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 ครับ
แล้วงานเณรแอร์ทุกคนเห็นไหมว่าอาจารย์เงินทำอะไรให้พ่อปู่แม่ย่าร่างทรงองค์เจ้าเห็นพระสงฆ์
ครับ
แต่ละคนมายืนใกล้พระอาจารย์แล้วขนตั้งกันเป็นแถวเพราะอะไร
ครับ
แม้กระทั่งวันนี้เจ้าของโรงงานปั๊มพระขนตั้งไม่หยุดเลย นะ
ครับ
มันคือปาฏิหาริย์
ครับ
นะ
พระอาจารย์ครับปกติก็ปลงผมทั่วไป
ตรง
ถ้าลูกศิษย์ไม่ขอไม่ไว้ ให้
ก็ไว้ก็อาจจะเดือน หนึ่งอาจจะปลงสองครั้งหรือเดือนละครั้ง
อ่ะ ครับ
ตามวาระแต่เราต้องเก็บ
ครับ
โยมอาจจะมาเป็นพระเกจินะ
ครับ
เราต้องเก็บมวลสารไว้ทำวัตถุมงคล
ครับ
เพราะนั้นอาจารย์เงินไม่ใช่พระสงฆ์รูปแรกในเมืองไทยที่ไว้หนวดเขา